สวัสดีครับทุกคน พบกับผมนะครับป๋าต่ายในช่องป๋าต่ายรถบ้าน พบกันเป็นประจำทาง YouTube วันนี้จะพามาดูว่าการใช้ชีวิตที่อยู่บนรถบ้านจะใช้ชีวิตยังไง ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะ ไม่ได้อยู่ไหนไกล ตอนนี้อยู่ในเขตของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย อยู่ในสวนของเพื่อนผมนะครับ ถ้าใครดูคลิปประจำก็จะรู้ว่าคืออนุรักษ์นะครับ กับต้อยเป็นสวนที่เขาเอาไว้ใช้พักผ่อนนะครับ วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์งามยามดี นัดกันบ่ายๆ ค่อยๆ แล้ว ว่าจะมาหรือไม่มาดีก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ ก่อนจะออกมาก็ไปหาซื้อกับข้าวกับปลาในตลาดนะครับ แถวข้างทางมา เพราะว่าตอนนี้อนุรักษ์กับต้อยออกไปข้างนอกนะครับ กุ่งกับต้อยออกไปข้างนอก ผมก็ซื้อข้าวกับปลามา เพื่อนผมอีกคนนึง นพดลเข้ามารอกันอยู่ที่นี่ก่อนแล้ว พอมาถึงเสร็จก็เดี๋ยวปาล์มก็ไปป้อนข้าวภูชินะครับ ผมก็เอารถมาจอดหาทำเลที่จะนอน ก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้เมื่อกี้ไปแวะล้างรถมาตรงที่ล้างรถของท่านพระอาจารย์พบโชคนะครับ ตรงวัดห้วยปลากั้ง ซึ่งผมก็แวะล้างเป็นประจำนะครับ เมื่อกี้เอารถตู้ไปล้างมา 50 บาท โอ้โห คน แล้วก็ตอนเย็นนะ คนไม่มี คนเข้าทีเป็น 20 กว่าคน ใช้เวลาล้างไม่นานนะครับ ประมาณไม่เกิน 5 นาที เรียบร้อยแล้วก็มาที่สวนตรงนี้เลยเพื่อจะจอดนอน แล้วก็เดี๋ยวจะมีการสนทนาสังสรรค์กันนิดหน่อย ตอนนี้ก็นพดลก็กำลังเตรียมก่อไฟนะครับ เดี๋ยวจะย่างเนื้อกัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามกันไปนะครับ คืนนี้ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าการใช้ชีวิตอยู่ในรถบ้าน ไม่ค่อยได้คุยถึงนะ มีแต่นั่งข้างนอกแล้วก็คุยกัน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอยู่ยังไงกินยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไป เจอกันครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 19 นาฬิกากับอีก 30 นาทีโดยประมาณ เจ้าของบ้านก็เพิ่งมา วันนี้ไม่มีอะไรนะ ง่ายๆ ไม่ได้ซีเรียส ถือว่าเป็นการพักผ่อนมาพบปะกับเพื่อนฝูงนะครับ นานๆ แต่พวกนี้เขาเจอกันบ่อยนะ ผมไม่ค่อยได้ออกมา ติดเลี้ยงภูชิ นี่นะครับ นพดลก็กำลังย่างสายย่างนะครับ เมื่อกี้ปาล์มกับภูชิก็ไปอาบน้ำเรียบร้อยหมดแล้ว อาบน้ำในบ้าน ผมไปเร่งไฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะพามาดูบรรยากาศว่า สมมุติว่าเราเดินทางไกลก็แล้วกัน วันนี้ที่จริงเราไม่ได้ไปไหนนะ จะพามาดูบรรยากาศก็เตรียมที่นอนผ้าห่มนะครับ อากาศยังหนาวอยู่ที่เชียงราย ผมเปิดประตูตรงนี้ไว้นะครับ เปิดประตูตรงหัวนอนไว้ ตรงนั้นจะเป็นรถสกูตเตอร์ แล้วก็เปิดพัดลมดูดอากาศไว้ ตอนนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะ แล้วสำหรับไฟข้างบนนี่เป็นไฟ 12 โวลต์ อากาศกำลังเย็นสบายนะครับ ที่เชียงรายวันนี้ ผมไม่ได้ดูอุณหภูมิ ขุมพลังที่ใช้ขับเคลื่อนพลังในตอนนี้ก็คือมาจากแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ พอจะเห็นไหมเนาะ แบตเตอรี่เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมดูก่อน แบตเตอรี่เหลืออีก 93% นะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ 13.1 โวลต์ จ่ายไฟ 220 โวลต์ออกมาที่ 13 ที่ 223 โวลต์นะครับ จ่ายไฟ DC นะครับ อยู่ที่ 13.1 โวลต์ นี่สบายมาก ถือว่าพามาดูภายในรถกันแล้วกัน ว่ามีอะไรบ้าง ผมก็ไม่ค่อยได้แนะนำเรื่องเกี่ยวกับรถนะ ตรงนี้เป็นกระเป๋ายานะครับ จะมียา มีแทบทุกอย่างที่จำเป็นที่ต้องใช้ พวกนี้ก็จะเป็นอะไรนี่ โอ้ นี่เครื่องทำโซดา มีแบตเตอรี่ แล้วก็มีตัวนี้เป็นไออาบน้ำนะครับ ชาวเวอร์ เป็นเครื่องอาบน้ำไฟฟ้านะครับ ฝักบัวไฟฟ้า สำหรับใต้โต๊ะปกติตรงนี้เป็นที่เก็บกระติกนะ เก็บกระติกใส่น้ำแข็ง ตอนนี้เอาออกไปแล้ว ที่หัวใจมันเลยนะ หัวใจสำหรับกลางคืนนะ ให้แม่บ้าน ไอ้ตัวเล็กนี่ผมจะให้ภูชินะครับ เวลาปวดเบา ส่วนตัวนี้นะครับ เราสามารถเปิดฝาขึ้นได้ เป็นชักโครกนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ ตรงนี้เปิดฝาหน้าแล้วก็เข้าไปเบาได้ ที่จริงก็หนักได้นะ ถ้าอยู่คนเดียวอะเอาให้แม่บ้านสำหรับกลางคืนไม่ต้องลงรถ ตรงนี้สำคัญนะ ห้องน้ำหรือว่าสุขภัณฑ์เคลื่อนที่ตรงนี้มันสำคัญที่สุดเลย ในชีวิตคนเราในการขับถ่าย ในรถก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูว่าพัดลมดูดอากาศทำงานยังไง โอ้ มันไม่มีแสงซะแล้วตรงเนี้ย ตรงนี้ผมทำเป็นหน้าต่าง เปิดสไลด์ได้นะครับ แล้วพัดลมดูดอากาศจะอยู่ตรงช่องหน้าต่างตรงนี้พอดีเห็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมหาสะท้อนแสงลงมาหน่อย เนี่ย เดี๋ยวผมสะท้อนแสงจากตรงนี้มา พอดูดพัดลมดูดอากาศออกจากตรงนี้บนหัวนะครับ จะมีลมโฟลว์มาตลอดเลย อยู่ได้แบบสบายมาก สำหรับตรงนี้ข้างหลังนะครับ ผมจะพกสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาด้วยตลอดเลย เผื่อเอาไว้เดินทางไปไหนมาไหนตรงนี้ก็เป็นแอร์ไดกินนะครับ เท่าไหร่ 9,000 น่าจะ 9,000 BTU ตรงนี้ก็เก็บของได้นิดหน่อยกระจุกกระจิกตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักนะครับ นี่พามาดูรอบรถหมดละที่สำคัญสำคัญวันนี้ไม่ได้กาง flysheet อะไรนะเพราะอยู่ในบ้านเพื่อนง่ายๆถ้าในเวลากลางคืนนะเราก็งับไว้ขนาดนี้นะครับ แล้วผมจะมีเหล็กสำหรับ ยึดติดตรงนี้ไว้และทำให้สามารถเราล็อกประตูได้ เราก็จะปลอดภัย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 23:31 น.นะครับ เมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นวงใหญ่เลย ก็ทยอยกันกลับไปนะครับมานั่งคุยกันสัพเพเหระ ตอนนี้ก็เหลือแค่ นพดลนะครับ นพดลไฟจะบังนะ แล้วก็อนุรักษ์แล้วก็ผมส่วนปาล์มกับภูชิก็
ก็ใครสนใจจะมาจอดนอนสวนผม ต้อนรับยินดีครับ
เข้าไปนอน เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอนุรักษ์ฝากไว้นะในสวนของอนุรักษ์ที่เชียงรายตรงเนี้ย เป็นทำเลสามารถจอดนอนได้วิวอาจไม่สวยนะเป็นวิวสวน มีโครงการว่าจะเปิดให้เพื่อนๆเข้ามานอน นันทนาการกันคุยกันฉันมิตรมีรอบกองไฟอาจจะไม่ใช้เสียงดังนักเป็นโครงการต่อไป อาจจะมีค่าใช้จ่ายสักนิดนึงค่าห้องน้ำค่าไฟ อันนี้ก็เป็นโครงการที่คุยกันไว้นานแล้วอนุรักษ์ก็ฝากบอกไว้นะยินดีต้อนรับนะครับถ้ายังไงเดี๋ยว ถ้าอนาคตโครงการตรงนี้สำเร็จยังไงก็ เรียนเชิญทุกคนสามารถมาพักผ่อนได้ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเมื่อกี้ก็ไปดูภูชิกับปาล์มมานะพอดีภูชิร้องไห้ ก็พาไปชิงช่องเรียบร้อย ตอนนี้นะในวงก็พยายามจำลองบรรยากาศให้เหมือน ให้เราตั้งแคมป์นะครับที่จริงตอนหัวค่ำก็เปิดไฟ เป็นไฟแสงสีขาวอยู่ผมก็เอาตะเกียง มาตั้งไว้แล้วก็ใช้ โคมไฟสี ที่เป็น warm light สักหน่อยหนึ่งนะครับ จะได้เข้ากับบรรยากาศในตอนที่เรามาออกแคมป์ ส่วน การใช้ชีวิตอยู่ในรถนะเมื่อกี้ผมก็ไปถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะครับในคลิปค่ำคืนนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพรุ่งนี้พบกันตอนเช้านะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็สายแล้วนะ ผมส่วนมากไม่ได้ค่อยจะได้ถ่ายบรรยากาศในรถสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะเก็บบรรยากาศข้างนอก วันนี้ไหนๆก็ขึ้นหัวข้อแล้วเราว่ามาคุยกันตั้งแต่แรกว่าเราจะใช้ชีวิตกันอยู่ในรถยังไง เมื่อคืนปาล์มก็นอนตรงนี้นะ บูชินอนตรงกลาง ส่วนผมเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นที่ผม ก็นอนหลับกันสบายดี แต่อากาศมันหนาวนะ ผ้าห่มออกมาไม่พอ อากาศที่เชียงรายตอนนี้ ถึงแม้ตอนบ่ายๆจะร้อนนะครับ แต่ตอนเช้ากับตอนใกล้สางใกล้สว่างนี่โอ้โห เมื่อคืนนี้ผม ให้อุณหภูมิน่าจะประมาณ 12-13 องศาได้ที่นี่นะครับ แล้วก็มันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองด้วย เป็นสวนของกุ่งเนาะเหมือนที่ผมบอกไว้ตั้งแต่แรก อากาศก็เย็นเย็นจนหนาวมากนะครับ ผมเปิดพัดลม ผมเปิดหน้าต่างข้างบนไว้ แล้วก็เปิดพัดลมดูดอากาศ ลมมันจะเข้าตรงนี้ ถือว่าหนาวเลย ผมต้องไปปิดพัดลมเมื่อคืนนะ แล้วก็เปิดหน้าต่างแง้มไว้ให้พอหายใจได้3คนนะครับ แย่งผ้าห่มกันอุตลุดเลยชุลมุนเลย <coughs> ตื่นเช้ามาก็ไปเก็บบรรยากาศแถวในสวนนะครับ นิดๆหน่อยๆมาฝากให้ทุกคนให้เห็นว่าบรรยากาศการมานอนที่ ในสวนของเพื่อนผมในค่ำคืนที่ผ่านมามันเป็นยังไง เมื่อคืนวงสนทนาสังสรรค์นิฮาก็ไม่รู้นะว่าเลิกกี่โมง เพราะโดยปกติผมก็จะไม่ค่อย ทานพวกแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนานๆถึงจะดื่มจิบๆทีนึงก็เลยหนีกลับเข้ามานอนก่อน ปาล์มก็ออกไปช่วยต้อยเก็บของเก็บอะไรบนโต๊ะ เมื่อคืนแล้วก็ทำโจ๊กกันนะครับภูชิก็ไปเล่นอยู่โน่น สายๆสักพักเดี๋ยวทานข้าวอะไรเสร็จผมก็ ว่าจะออกเดินทางกลับบ้าน ที่ แม่สายคงอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างนอกกันเนาะ ข้างในมันก็ไม่มีอะไรเมื่อคืนก็ง่ายๆนะก็ใช้ห้องน้ำในรถสบายๆไม่ต้องลุกไปแต่ก็จะลำบากผมนี่แหละผมเป็นคนไปเทเนาะแต่ก็ไม่ได้หนักนะครับมีแค่เบา เดี๋ยวตามกันไปข้างนอกนะครับบรรยากาศกำลังดีเลย ก่อนไปจุดอื่นพามาชมรถของกุ่งก่อนนะครับ เป็นมิตซูบิชิจีวากอน ตอนนี้กุ่งเขาก็ทำง่ายๆนะกับต้อยสองคน สามีภรรยานะ เดี๋ยวผมพามาชมข้างในรถมิตซูบิชิจีวากอนอายุอานามก็ น่าจะใกล้เคียงกับ น่าจะใกล้เคียงกับไอหัวจรวดของผมนี่แหละ มี 20 ปีอัพ แต่คันนี้ ก็อย่างว่านะครับเป็นรถบ้านการใช้งานการบำรุงรักษามันก็ต้องดีกว่ารถตู้เนาะรถตู้ก็เท่าที่เรารู้กันส่วนมากก็ซื้อมาใช้งานรับส่งผู้โดยสารอะไรประมาณนี้มันก็จะดู โทรมๆกว่า นี่นะครับอนุรักษ์เขาตีไม้อัดขึ้นมาอย่างนี้ นะแต่ผมเคยบอกเขาว่าทำไมไม่ตีให้เต็มสองข้างมันจะได้เนื้อที่นอนมากขึ้น แต่ เขาบอกไว้ว่าเอาไว้เก็บของยัดของนะครับ นี่ก็ง่ายๆใครสนใจที่มีรถ แวนหรือรถ SUV อยู่แล้วผมก็ว่าดัดแปลงแบบนี้ก็ง่ายดีไม่ต้องรื้อนะครับ พับเบาะเก็บเสร็จแล้วใช้ มุ้งนะครับ ควบไว้ตรงที่หน้าต่างแต่มันต้องบางหน่อยนะถ้าหนาไปมันก็หายใจไม่ออกตรงใต้เตียงนี่ มันก็ได้ ขนาดสัดส่วนของมันนะครับ ไม่หนาไม่บางไปก็เก็บของได้ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักนี่เห็นไหมเจ้าของเขาจะมาโชว์อยู่เนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นที่เก็บ ใส่รองเท้าก่อนชี้ อ๋อตรงนี้เป็นที่เก็บโต๊ะนะครับ โต๊ะมันก็มีความสำคัญอยู่นะเนาะ เฮ้ย พูดถึงอ่ะพอดีก็ อ๋อเก็บของได้อีก ผ่านไปนะครับ G-Wagon แต่คันนี้เขาได้ 4 wheel นะ ของผมนี่ถ้าเจอทางไอ้นี่ก็ลำบากหน่อย อ๋อเขาเก็บของได้
ใส่ไข่นะครับ ยืนดูเลยครับ ยืนดูนะครับ ยืนดูเฉยๆ ใส่ไข่นะครับ ตอนนี้ เอา
ส่วนในมื้อเช้าพวกเราก็ได้ไข่กระทะนะครับ เป็นอาหารเช้าสำหรับเช้าในวันนี้ ก็ง่ายๆนะครับไข่กระทะแล้วก็สะดวกดีด้วย อีกอย่างหนึ่งต้อยก็ไปตัดหัวปลีในสวนมานะครับ ปลีสดๆว่าจะเอามายำใส่ปลากระป๋องนะ ซึ่งสูตรนี้ผมก็ไม่เคยทานเหมือนกัน ต้อยก็เป็นแม่ครัวลงมือเองนะครับ ยำหัวปลีสดนะครับใส่ปลากระป๋อง รสชาติก็แปลกๆดีแต่ผมว่าถ้าให้ผม ออกความคิดเห็นนะผมว่าน่าจะเพิ่มมะนาวสักหน่อย รสชาติน่าจะกลมกล่อมกว่านี้นะครับ มันจะได้ตัดกับความเค็มของปลากระป๋อง ในส่วนของเช้าวันนี้นะครับ ก็ตามที่ท่านเห็นก็ไล่เก็บบรรยากาศเก็บ feel ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆในบ้านสวน ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปพักนอนค้างแรมในที่อื่นนะครับ ในทริปนี้แต่เราก็อยู่ในบรรยากาศไม่ต่างจากสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าบ้านสวนตรงนี้ของอนุรักษ์ก็อยู่ค่อนข้างห่างไกลผู้คนสักนิดหนึ่งอยู่ท้ายๆหมู่บ้านในอำเภอเมืองนี่แหละครับ ก็อยู่กันแบบสบายๆตอนเช้าก็ทำไข่กระทะนะครับทำไข่กระทะกันคนละชุด2ชุดเพื่อทานเป็นอาหารเช้า ส่วนผู้ชี้ก็ได้โจ๊กนะครับ ต้อยทำให้โจ๊กสำเร็จรูป ตอนนี้ผมก็กำลังจะชิมไข่กระทะนะครับ ง่ายๆดีนะทำไข่กระทะ ที่สำคัญเราอยู่บ้านสวนนี่ก็สบายนะ เราไม่ต้องไปรีบเร่งในเวลาเท่าไหร่งบน้อยรถตู้ก็ standby อยู่ข้างหลังนะครับ พร้อมที่จะเดินทางอยู่แล้ว เดี๋ยวสักพักก็คงจะต้องขอตัวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทานไข่กระทะก่อนก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอาหารเช้าก็มีไข่กระทะ แล้วเป็นอะไรนะยำปลากระป๋องใส่หัวปลี ซึ่งตัดสดๆจากสวนเลยนะครับ รับรองความสดนี่ 100% เดินทางออกจากที่สวนของเพื่อนนะครับ มุ่งหน้าเพื่อจะกลับบ้าน และยังมีภารกิจตกค้างอยู่ที่จะต้องกลับไปทำภายในวันนี้นะครับ ปาล์มกับผู้ชี้อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอขอบคุณจากป๋าต่ายนะครับ รถบ้าน สวัสดีครับทุกคน